ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูของครูบาอาจารย์อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่หลายๆท่านก็ที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับเอานะ YouTube นะครับโกอัพเปิดบ้านพระเครื่องนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะตอนนี้ก็มีอยู่700คนและ700ท่านแล้วขอบคุณมากนะครับถ้ามีอะไรก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผมไม่ว่าแล้วใครที่ติชมผมก็ถือว่าขอบคุณมากจะติชมอะไรก็ว่าไปจะติอะไรก็ว่าเก๊แท้ก็แล้วแต่นะอันนี้มุมมองท่านแล้วกันผมไม่ได้ว่าอะไร ก็คือสิ่งดีๆแล้วกันเอาไม่เป็นไรใครไม่มีใครมีก็วันนี้เรามาแบ่งปันให้ชมกันวันนะวันนี้อาจจะเป็นของครูบาอาจารย์อีกสิ่งหนึ่งหลายท่านอาจยังไม่เคยมีหรือบางท่านอาจจะมีแล้ว หรือบางท่านมีอาจจะครอบครัววันนี้ พาไปชมของบรมครูของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามสะพานสูงคือ พระปิดตาถากเชือกสวยมากๆนะ ผมก็ได้สัมผัสกับวันนี้มาอยู่ข้างหน้าผมแล้วนะเดี๋ยวผมก็สักพักก็จะอ่ะต้องเสียเวลาเลยเวลา5 นาทีเองนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันแล้วก็ติดตามทั้งเพจของเปิดโลกพระเครื่องใครสนใจอะไรไปทางหน้าเพจได้เลยนะเกือบทุกวันเนี่ยแต่วันนี้เราเอา YouTube แล้วกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะติดตามได้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ทางช่อง54 Unity TV นะครับผมนะ5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นอ่ะไปชมพระอ่ะมานี่เลยครับนี่เลยนี่เห็นไหมครับนี่ ฮะวันนี้ก็ นะฮะนี่ เป็นพระปิดเอาทางหน้าเลยข้างหน้าเลยตรงๆเลยตรงๆเลย เนี่ยตรงๆเลยตรงๆเลยอ่ะตรงๆนะนี่ตรงๆเลยนะฮะนี่เนี่ยผมกลับให้เลยนะนี่นะนี่ ปิดวันนี้เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะปฐมนามสะพานสูงนะครับผมวันนี้ผมเอามาให้ชมกันนะฮะ ถือว่าวันนี้โชคดีนะโชคดีนะฮะวันนี้เราก็มาแบ่งความรู้กัน มาแบ่งปันกันเล็กน้อยถือว่ามาให้ชมกันแล้วกัน ถือเป็นบารมีนะถือเป็นบุญตาแล้วกันเพื่อนๆนะ เป็นบุญตาได้นะวันนี้นะเรามาให้ชมกันนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นพระปิดตาเป็นเนื้อผงนะนี่เป็นเนื้อผงโสรสมงคลนะ สวยมากเพื่อนๆถือว่า น่าเป็นพระที่ น้ำหนักเบามากนะน้ำหนักเบาจริงๆเป็นของหลวงผงหลวงปู่เขานะเป็นผงโสรสมงคลแล้วกันพูดง่ายนะ ผงมหาโสรสมงคลอะไรเนี่ยเนาะก็คือว่าเป็นถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรมากๆก็ลองไปติดตามใน Google ดูจริงแล้วกันนะประวัติความเป็นมาเป็นไงนะ ผมก็ใช้เวลาแต่ละครั้งก็ประมาณ 5-6 นาทีอ่ะก็นี่ก็ถือว่าสวยมากนะครับผมนะนี่เห็นไหม สวยมากนะเพื่อนวันนี้ผมใส่มือให้ชมเลยนะ เห็นไหมนี่เห็นไหม ข้างเครื่องเลยสวยจริงๆนะ เนื้อหามวลสารนี่เป็นผงนะ องค์นี้คือตอนนี้ลักเลิกหลุดร่อนกันตามเวลาแล้วนะถือว่าสวยจริงๆ ก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยกันนะครูแรงนะวันนี้ครูแรงๆนะในทางช่องทาง YouTube นะวันนี้นะนี่นะนี่ผ่านไป นี่ อันนี้เป็นสังเกตดูได้นะน้อยคนจะเห็นนะเป็นลายถากเชือกของ จระเข้ขบฟันนะใครอย่านึกว่ามีตะกรุดอย่างเดียวนี่ถากนะ พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามก็ ยังถากเลยขบฟันเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับสวยมากเนาะเป็นลักเลิกเก่าจุ่มลักเชือกบ่งบอกถึงความเก่า100 กว่าปีแล้ว 100 กว่าปีแล้วนะ100 กว่าปีแล้วนะครับผมนะอ่ะ เราก็ต้องไว้นิดนึงนะอันนี้เป็นคืออันนี้ก็จะขึ้นเป็นลายเดียวกันนะผมให้ดูให้เป็นจะขึ้น อันนี้จะขึ้นเอาแบบเป็นลายเดียวกัน นี่ อันนี้ก็ขึ้นเป็นลายเดียวกัน นี่ก็จะออกลายเดียวกันคล้ายๆลายเดียวกันนะขึ้นทางขวานะเห็นไหม สวยมากนะของหลวงปู่นี่นะถือว่า นะ ก็ ให้ชมกันนะฮะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันวันนี้เรามาแบ่งปันกันให้ชมกันเนาะเป็นบารมีแล้วกันนะเพื่อนๆเนาะเป็นบารมีเพื่อน ถือว่าวันนี้ผมมาให้ชมกันแบบนี้พอดีมีคนถือ โทรศัพท์ได้ผมก็เลยจัดให้เลยเห็นไหม ให้ดูชัดๆสวยไหมชัดไหมฮะชัดไหม ชัดนะถือว่าวันนี้นะครูแรงนะครับผมนะนี่เห็นไหม นี่นะฮะนี่เราก็นี่เลย นี่อีกองค์หนึ่งนี่ มีค่อนข้างจะสามองค์นี้ค่อนข้างจะขึ้นทางนี้ก็ขึ้นลายเดียวกัน เห็นไหมลายเดียวกัน นี่นะฮะวันนี้นะวันนี้ถือว่า สวยมากกันเพื่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนี่ใครอยากจะชมก็ในอนาคตใครอาจจะมีแล้วหรือยังไม่มีก็ว่านี่อย่าไปสะกิดอย่าใช้ของมีคมสะกิดนะเลยไม่ได้นะเดี๋ยวหลุดเลยนะเชือกหลุดล่องกันตามเวลาเลยนะเพราะแห้งมากจนแห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้ว เก่ามากจริงเก่าจริงๆนะ ใกล้ไหมใกล้ไหมใกล้นะ เห็นไหมฮะนี่ ผมใช้เวลาไวครับจำต้องทาง YouTube ไม่ต้องนานมากนี่เห็นไหมจะหลุดมาแล้วนี่เห็นเพื่อนเห็นไหม รักเลิกหลุมแล้วบางองค์ก็มีรักอยู่นะโอ้โห ของหลวงปู่นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะวันนี้นะนี่เห็นไหม ผมขึ้นในมือผมเลยนี่เห็นไหม อันนี้ก็ขบฟันน้อยนะจะเจอขบฟันน้อยนะส่วนมากจะเจอตะกรุดกันนะ ขบฟันน้อยจริงๆนะถือว่าสวยมากนะ ครับผมนะวันนี้ก็ถือว่านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเป็นไงครับ เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆถือว่าวันนี้ ผมเอามาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาวันนี้เป็นค่าคุยผมหน่อยแล้วกันกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะก็ฝากทางเพจเปิดโลกเครื่องด้วยอันเนี้ย ผมก็ได้มีบารมีได้มีโอกาสได้จับได้ครอบครองชั่วคราวนะนี่คือเรามาให้ชมกัน นะผมนะก็ผมใช้เวลาไม่นานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันใครอยากจะชมบารมีอะไรก็ว่ากันไปหรือใครมีแล้วก็ อย่าว่ากันแล้วกันใครไม่มีก็อย่าถือในอนาคตคงจะมีเองเนี่ยแต่บางสิ่งบางอย่างของหายากอยู่ที่บารมีแต่ละท่านด้วยนะครับจะครอบครองของหลวงปู่เนี่ยบางคนอาจจะมีเงินแล้ว ยังหาไม่ได้บางคนไม่มีเงินแล้วก็ยังมีครอบครองได้เห็นไหมผมแล้วมันอยู่ที่วาสนาแต่ละคนนะ บางคนอาจจะเป็นของเก่าของแก่เข้ามาแต่โบราณมันพูดไม่ได้ของพวกนี้นะฮะ ต้องคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่งั้นวัดสะพานสูงไม่มีอยู่นมนานป่านนี้หลวงปู่โอ้สร้างวัดใหญ่โตในปัจจุบันนี้นะครับไม่รู้ศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะถือว่าผมมาแบ่งปันความรู้ให้นะท่านนะเพื่อนๆนะอ่ะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ